สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนะครับ เป็น EP ที่ 45 นะครับ EP นี้ก็ต่อจาก 2 EP ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น Gold Cue Tip นะครับ แต่วันนี้เป็นเบอร์ H นะครับ ผมก็ทำเบอร์ M ไปแล้วทำเบอร์ MH ไปแล้วนะครับ ตัวเบอร์ H นี้เขาบอกว่าความแข็งอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แข็งจ๋ามากนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลอง feeling ของมันกันนะครับ ก่อนอื่นคือพี่ต๋องมาซูชิบอกว่าตัวเนี้ยแจ่มที่สุดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่า feeling มันจะแจ่มเหมือนที่พี่ต๋องมาซูชิบอกไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับไปลอง feeling ของมันกันครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Gold Cue Tip เบอร์ H ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัว มากกว่าเบอร์ MH นะครับ ก็คือแบ่งสักประมาณ 7% นะครับ ดีกว่าเบอร์ MH 7% นะครับ ก็เรื่องความแข็งนะครับ เรื่อง spin นะครับ การ control มากกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็คือความแข็งเนี่ยมากกว่าประมาณ 7-10% ได้นะครับ การ control นะครับพอๆกัน การ spin ตัวนี้มากกว่านิดหน่อยนะครับ ก็คล้ายๆ MH แหละนะครับ แข็งเรื่องความแข็งเนี่ยแตกต่างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าแทงไปแล้วรู้สึกเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้กับ MH ใกล้ๆกันนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน ส่วน กับเบอร์ M แตกต่างคนละแนวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นเบอร์ H เนี่ยถ้าติดกับไม้ที่มีความเป็นสปริงค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าเป็นหัวคิวที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ เสริมนะครับเรื่อง power นะครับให้ไม้แทนนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับกับตัว MH สำหรับผมนะ ผมมองว่า ใกล้เคียงกันจนแทบไม่ต้องปรับอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะ EP ที่แล้วผมรีวิวตัว MH ไปนะครับ ตัวนี้ พอมาทำรีวิวก็ แทบไม่ได้ปรับ speed เลยก็ออกตามปกตินะครับ แต่เรื่องการออกจุดนะครับ ออกจุดแล้วเขาทำงานได้เร็วนะครับ ก็ยี่ห้อนี้ถือว่าเป็นหัวคิวที่ทำงานได้เร็วมากนะครับ ขาวกินเกลียวเร็ว spin ได้เร็วนะครับ power ของมันดีนะครับ ผมก็ ถือว่าคนที่แทง power ไม่ค่อยดีนะครับ ใช้ตัวนี้ช่วยก็ถือทำให้ออกคิว เสริม power ได้ดีมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์กับคนที่ หนึ่งเลยนะครับ ใช้ไม้ที่สปริงค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องการ power 2 เลยก็คือคนที่ออก power ยังไม่ค่อยดีมากนะครับ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับ แต่ก็แทงเคาะนะครับ แทงเคาะไปเคาะมาแทงจุดได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นหัวคิวที่ control ขาวลูกสั้นนะครับ ดึงสั้นลูกศอกประมาณนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าตัวนี้จะตอบโจทย์กับคนที่ สามารถเดินขาวได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ หรือคนที่แทงเคาะนะครับ และต้องการให้ power มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันสำหรับใครนะครับ อยากส่งหัวคิวมาให้ผมรีวิวนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ balltrp นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิว ไม้คิว และอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า